สวัสดีทุกคนครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นตัว Battlefield นะครับ Battlefield 6 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะรองรับตั้งแต่เป็น Battlefield ภาค 1 5 6 2042 นะครับ ก็คือซื้อตัวเดียวนะครับ เล่นได้ทุกภาค นะครับตัวนี้ 200 บาท 1 วันนะครับ ก็รองรับตามนี้เลยนะครับ Windows 10 11 นะครับ Home หรือว่า Pro นะก็แนะนำให้เป็นเวอร์ชัน Pro นะครับ เพราะว่ามันจะมีโมดูลบางอย่างที่ต้องใช้นะครับ เพื่อ ให้ performance มันดีนะ ก็กดสั่งซื้อนะครับ กดตรงนี้ 2 ครั้งนะครับ เพื่อดูประวัติล่าสุดนะนี่แล้วกดคีย์ตรงนี้นะครับ ก็ก๊อปไว้นะครับ แล้วก็โหลด launcher ตัวนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดมา อันนี้เป็นคีย์ที่ก๊อปมาจากหน้าเว็บนะครับ ก็เก็บไว้ก่อน ตัวนี้ก็อาร์ไคไว้ก็ได้ครับ หรือว่าจะกด run admin เลยก็ได้ ตัวโปรแกรมมันจะหายตอนรีเครื่องนะ ผมแนะนำให้อาร์ไคไว้นะ ก็พอเวลาเรากดขึ้นมานะครับ นี่มันจะมีบอกนะครับว่าเราติดอะไร อย่างเช่นเมื่อกี้ก็จะเป็น Secure Boot นะครับ โอเค <coughs> พอรีคอมกลับมาแล้วนะครับ ก็ผมเคลียร์เรื่อง Secure Boot แล้ว ก็มารันตัวนี้เหมือนเดิม โอเค ตัวนี้ก็เขียวหมดแล้วนะครับ นี่ ทีนี้ก็ใส่คีย์นะ มากด enter ตัว คอมพิวเตอร์นะครับ มันจะรีเองนะครับ พอมารีเสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เราเข้าเกมได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวกด โอเค สังเกตซ้ายบนนะครับ ก็จะมีโลโก้ขึ้นอย่างนี้คือตัวโปรแกรมมันมาแล้วนะครับ นี่ กด delete นะครับ เพื่อดูเมนูโปรนะ อันนี้รอคิวอยู่ มันไม่ได้มีให้ ก็มีฟังก์ชันตามนี้นะครับ พอดีว่ารอคิวอยู่มันขยับเมาส์ไม่ได้เนาะ ก็จะมีอันนี้เป็นล็อกเป้านะครับ ปรับได้นะครับ ปรับตรงนี้นะว่าจะล็อกส่วนไหน นี่คือ default ก็คือดีแล้วครับ ไม่ต้องปรับอะไรเยอะนะ default ก็คือมาดีแล้ว ก็ปุ่มมองนะครับ ก็มีตามนี้นะครับ ก็เป็นมองคนนะครับ รถนะครับ ประมาณนี้ ฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็มีเรดาร์นะครับ แล้วก็ Enemy alert spot effect ถ้าเกิดว่าศัตรูมองมาที่เราก็จะมี alert บอก แล้วก็อันนี้น่าจะทำให้มันพื้นหลังมันมองทะลุได้นะ โอเค อันนี้ปรับเป็นเมตรนะครับ เราเป็นคนไทยใช้เมตรเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูในเกมครับ
Move to attack the marked objective. Hostiles have seized Bravo. Attention, attack support is needed on the marked objective.
Ready!
Be advised, Alpha is under attack. Our troops are attacking Bravo.
Request FMV over my position!
We have lost control of Alpha.
Fucking shot!
We have lost control of Bravo. Move to attack the marked objective. Be advised, you're leaving the combat area. Troop numbers down to 50%.